พนะครับ การแย่งอาชีพของคนไทยเนี่ยเขาจะปฏิบัติการโดยการล้อมนะครับ ล้อมเป็นไข่ดาว นะครับร้านแม่ค้าจะเป็นไข่แดงนะครับ เจ้าหน้าที่จะเป็นไข่ขาว ภาคประชาชนพวกผมเนี่ย พวกกุ้งเนี่ยจะเป็นไข่ไหมไข่ขอบไหม จะเป็นล้อมแล้วล้อมอีกทีหนึ่งชั้นนอกนะฮะและจับนี่จับยังไงเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอธิบายให้ฟังแล้วเข้าใจตรงกันเลย
อืม อืม
สามพัน คนคุณแชร์ออกไปเลยนะและต่อไปทุกพื้นที่จะใช้สมุทรสาครโมเดลนะครับในการทำครั้งที่หนึ่งนะฮะที่เราจะทำ เราลงพื้นที่เสร็จต้องมีสรรพากรครับ ถูกไหมนอมินีต้องมีสรรพากรตรวจสอบถูกไหม
ถูก
สรรพากรมาตรวจสอบสินค้านะครับอย่างสินค้าพวกนี้มันจะมีอย.ถูกไหม อย่างเงี้ยมันจะมีอย.ถ้าสินค้าชิ้นไหนไม่มีอย.เราเอาอย.ลงด้วยอันเนี้ยคือรองผู้ว่าบอกแล้วว่าสองหน่วยงานหลักที่จะต้องลงกับเรา
ถูกต้อง ครับ อืม
วิธีแก้ปัญหานอมินี
อืม
และที่สำคัญที่สุดองค์การตลาดนะครับตลาดตามตำบลต่างๆหากเจ้าของตลาดปล่อยให้มีแรงงานต่างด้าวค้าขายจะมีบทลงโทษ นี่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 คือสิ่งที่เราทำแต่เรายังไม่ได้ประกาศบอกใครเพราะว่าเราไม่อยากบอกให้รู้ตัว และเดี๋ยวเราจะจับผู้กระทำความผิดไม่ได้
อืม
แต่ในเมื่อเขาถามเราก็ต้องพูดให้ฟัง นะครับเผื่อเขายังฟังอยู่ไงเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็พยายามแก้อยู่ ไม่ใช่หมายความว่า
เขาฟังอยู่
เออไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยเราจะไปจับแต่น้ำกระท่อมอย่างเดียวไม่ใช่เราจะกระทืบแต่พม่าต่างด้าวที่มันทำตัวกลางมาเฟียอย่างเดียว
อืมถูกต้อง
เราก็ทำในภาคพ่อค้าแม่ขายด้วย
อืม
นะและเราทำเราทำเราทำอยู่แล้วเราไม่ใช่เพิ่งหัดทำ
ใช่ ครับ
ดังนั้นเลยบอกกับกุ้งเลยว่ากุ้งวันนี้งานเรางานสมุทรสาครเรายังไม่จบดี กุ้งอาจจะต้องวิ่งวิ่งวิ่งสมุทรปราการเนี่ยเวลางานใหญ่ๆพี่ก็จะไปช่วย แต่ถ้าเกิดมีมีงานสมุทรสาครกุ้งก็วิ่งวิ่งวิ่งเสียสละวิ่งมาหน่อย
อืม มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
เพราะว่าตรงเนี้ย เราต้องเอาให้ละเอียด ละเอียดแล้วพ่อค้าแม่ขายชาวสมุทรสาครนะอยู่ได้ นะครับ
เอางี้ดีกว่าพี่
อ่า
คือเอางี้ดีกว่าผมอาจจะช่วยสมุทรสาครจนกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็เอาตัวเนี้ยเป็นโมเดลมาลงที่สมุทรปราการ
เออ ถูกเนี่ยคือสิ่งที่พี่แบบพยายามจะลื้อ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 แล้วพอเป็นโมเดลเสร็จปุ๊บมันจะอยู่ได้ด้วยตัวมันเองนึกออกไหมกฎหมายมันจะทำหน้าที่มันเองพอมันทำหน้าที่เสร็จปุ๊บกุ้งพี่พี่
อืม
move เข้านู่นเลยสปเลย พี่ move เข้าสปสปเสร็จวางโมเดลเดิมเลย
อืม
แล้วเราก็ทำต่อแล้วเราก็สร้างเครือข่ายของเราอำเภอนี้มีสักสี่ห้าคนอำเภอนี้สี่ห้าคนเหมือนที่เราทำโมเดลประประตูน้ำไว้อะ
อืม อืม
เออเด็ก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 ที่ประตูน้ำเมื่อวานเป็นเด็กของเฮียปอประตูน้ำ
อืม
เออก็เรียกเด็กบ้านเฮียปอ
อืม
เออก็ก็เราก็วางเครือข่ายไว้หมดแล้วนึกออกไหมแต่ทีเนี้ยบางคนเนี่ย เหมือนเพิ่งติดตามเราอ่ะแล้วก็มาประนามเราหาว่าเราอคติมองมองพวกนั้นไม่ดีผมถามว่าผมไปพูดตรงไหนว่าเขาไม่ดีทางประเทศ และจะให้ผมพูดว่ายังไงว่าในกอในขอในงอเหรอ เราไม่มีชื่อเขาถูกไหมแต่เรารู้ว่าอ่าสัญชาติเขาคือสัญชาติเมียนมาเรารู้แล้ว
อืม
เราก็ต้องพูดอ่ะเราก็ต้องพูดแบบนี้ถูกไหมกุ้ง เออ
ใช่
และทุกวันนี้ผมถามกุ้งเลยกุ้งพี่ถามเองมีอาชีพค้าขายหาบเร่แผงลอยไหม
วันวันนี้ มี
ไม่มึงเปิดร้านเองปะ มึงไปขายของ
เปิดร้านเองเปิดเองดิ
มึงไปขายของหาบเร่แผงลอยไหม
ของของผมเป็นร้านอาหารไม่ใช่หาบเร่แผงลอย
อ่ามาอย่างนั้นอย่างนั้นร้านอาหารมันก็ยังกระเทือนน้อยแต่คนที่กระเทือนที่สุดในเรื่องหาบเร่แผงลอยเนี่ย มันคือพ่อค้าแม่ขายถูกไหมกุ้ง เราไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเราเองนึกออกปะ นะ ปิวเหรอ กุ้งปิวเหรอ ไม่ได้ปิวปิดไมค์ คือเราเราผมกับกุ้งเนี่ยหรือผมกับพี่สิงห์ดำหรือก็ทีมงานทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีอาชีพหาบเร่แผงลอยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอาชีพทำร้านเสริมสวยที่เป็นแย่งอาชีพคนไทยที่เป็นแย่งอาชีพสงวนของคนไทย แต่ดังนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะผมทำในวันนี้สิ่งที่ทำทำเพื่อคนไทยจริงๆนะฮะและเราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะไปเปิดร้านอาหารขายของเราจะไปเปิดร้านบาร์เบอร์เสริมสวยเราไม่ได้คิดจะทำอย่างนั้น แต่เราทำเพื่อประชาชนหรือพ่อค้าแม่ขายที่เขาทำทำงานกันตรงนั้นจริงๆนะฮะ ส่วน <coughs> ส่วนคน ส่วนคนตรงนั้นอะ ตรงที่มาพูดว่าเอ้ยคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย กุ้งเองเองเสียงหายนะเนี่ย ไม่มีเสียง ไอ้กุ้งมันคุยโทรศัพท์เหรอ คุณกุ้งอยู่ ฮะกุ้งเสียงดังฟังชัด อ๋อพี่กุ้งคุยโทรศัพท์อยู่โอเค เขาปิดไมค์โอเคนั่นแหละก็เรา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 ก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำวันนี้เราทำเพื่อใครและเราทำให้ใคร นะแล้วก็คนมันจะมีพวกคนโลกสวยๆอ่ะ พวกประชาชนที่เขาเรียกว่าคนไทยโลกสวยและ อิงเอียงไปทางใจพม่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำ ขอบคุณมากครับเฮียแปะขอบคุณมากครับนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราเราเราพยายามจะพูดให้ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และและได้รับทราบ ว่าวันนี้เราสละเวลาของตัวพวกเราเองเนี่ย เข้าไปทำเพื่ออะไรมันคือ อย่างหนึ่งเลยที่ที่ ที่พวกผมทำเนี่ย มันมันเกิดจากความที่เขาเรียกว่า คนไทยตอนนั้นคนไทยโดนโดนโดนแก๊ง อาร์ ยู เค เริ่มต้นจาก อาร์ ยู เค นะครับทำตัวกลางมาเฟียอั้งยี่ซ่องโจรแล้วก็ข่มขู่คนไทยแล้วก็เก็บสวยคนพม่าด้วยกัน นะครับผมก็เลย ได้มาทำตรงจุดนี้แล้วพอมาเห็นปัญหาที่มันเน่าเฟะโดยการแย่งอาชีพคนไทยอีกก็เลยลื้อกันมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยจนมาเจอปัญหา ต่างๆนานาที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย เราก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดในภาคประชาชนเราเนี่ยแหละฮะ เราพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ เรา เราบอกเลยว่าวันเนี้ย เราออกจากบ้านเราเราเราเสียเงิน ทุกบาททุกสตางค์เราเสียเงินเราสตาร์ทรถก็เสียเงินแล้วนะครับกุ้งมาจากสป สมุทรปราการบางพีวิ่งไปนู่นวิ่งไปสมุทรสาครอย่างเงี้ยเขาก็ไกลผมอยู่ในกรุงเทพวิ่งไปสมุทรสาครก็ไกลแต่สิ่งที่เราได้รับเนี่ยคือเราไม่ได้ต้องการแค่ คำชื่นชม เราไม่ได้ต้องการที่จะ ให้พวกนั้นเนี่ย ไม่มีแผ่นดินอยู่ไม่ใช่เราไม่ได้ต้องการแบบนั้นแต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยคือเราต้องการสงวนอาชีพสงวนที่มันเป็นของคนไทยจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่เราพยายามจะทำกันและเราพยายามจะแก้จะแก้
พี่การโทรมา
พี่ดำพี่ดำ
พี่การจอมพลังโทรมา
อ๋อ
<laughs> ที่ไม่ได้ยินเสียงผมเมื่อกี้คุยโทรศัพท์ไง
อืมอืมก็บอกพี่กันว่าเราเราทำแล้วแหละแต่ถ้าแกจะลงมาช่วยด้วยมันก็ดีแต่คือตอนนี้ต
คือเขาเขาทำพี่เขาเขาทำอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ลงหน้างานเฉยๆแต่ว่าเขาบอกเขาเขาก็ชื่นชมแบบว่าเออเรามาลงหน้างานก็โอเคอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมก็นั่นแหละมันคือทุกคนมันมีบริบทกุ้งทุกคนมันมีบริบท
แล้ว อ่า
นะอย่างบางอย่างบางทีเคสพี่กันเนี่ยผมผมเคสกันกันน้องพี่ เคสกันเนี่ยกันเขา
ครับ
ค่อนข้างที่จะเคสเยอะ เคสเยอะนึกออกป่ะ
ใช่ใช่
ไอไอไอเคสอย่างพวกเราเนี่ยมันเจาะจงคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยมันเจาะจงถูกป่ะ
อืม ครับ
อย่างของเขาเนี่ยแม่งช่วยไปทั่วเลยทั่วประเทศถูกป่ะดังนั้นเราต้องมองเลยว่าเอ้ยเคสเขาเยอะอยู่แล้วถ้าเขาลงมาช่วยมันดีไหมดี
ครับ
คนไทยจับมือร่วมกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่จับมือร่วมกันเนี่ยแม่งดี
ครับ
นะและ
เมื่อกี้เขาก็บอกมาพี่เมื่อกี้เขาบอกมาว่า
อนาคตข้างหน้า
ถ้าเรามีอะไรให้เขาช่วยเหลือถ้าเขาช่วยอะไรได้อะให้ให้โทรมาบอกเลย
อืมอืมก็ติดต่อไว้ติดต่อไว้มันไม่เสียหายอยู่แล้วเราติดต่อกันถูกไหมเพราะว่าเราคนไทยเหมือนกัน
จากการทำพลัง
ประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศเป็นประเทศของพี่ไม่ใช่เป็นประเทศของกุ้งมันเป็นประเทศของคนไทยทั้งหมด
ใช่ครับ
นะฮะและเราต้องจับมือร่วมกันแล้วช่วยกันให้มันเข้มแข็ง
ครับ
และพวกพม่าพวกนี้ผมที่บอกให้กุ้งเล่าทำไมสนามฟุตบอลมันทำไมต้องให้เล่า
ครับ อืม
คือพม่าไม่ได้น่ากลัว มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คนไทยไอ้กลัวมันอยู่เยอะแล้วนะกลัวไม่อย่าไปกลัวไอ้พวกนี้นะแค่คุณหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ขึ้นมาถ่ายอ่ะ พวกนี้แม่งกลัวแล้ว เพราะมันกลัวอะไรว่ามันกลัวเป็นหลักฐานแล้วเราไปแจ้งตำรวจ
ใช่
แล้วหยิบกล้องขึ้นมาเลยหยิบกล้องขึ้นมาเตรียมถ่ายแม่งแม่งหนีหมด
อืม
หนีหมด
อืม
เออแล้วเวลาเราเดินอ่ะกุ้งเห็นมาเวลาเราเดินอ่ะ manpower โชกไปเลยแต่ถ้ามีเรื่องก็ต้องพร้อมปะทะไง
อืม
วันนั้นเราไปสิบกว่าคน ถ้าโดนตรงนั้นก็จม ก็จม
ใช่
ถูกว่าถ้าโดนยังไงก็จม แต่เราไม่ได้มีความกลัวตรงนั้นไงเพราะตรงนั้นมันผืนแผ่นดินไทยเราต้องเดินได้ทุกตารางนิ้ว
ถูก ถูกต้อง
นี่มันคือนี่มันคือสิ่งที่พี่คิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเนี่ยคือผืนแผ่นดินไทยแล้วเราต้องเดินได้ทุกตารางนิ้ว จริงว่าโก้
ครับ ถูกต้องถ้าอยู่ประเทศไทยเราเป็นคนไทยถ้าอยู่ประเทศไทยไม่ได้จะให้ไปอยู่ไหนวะ
อืม ใช่
เออ
แล้วผมบอกให้นะผมไม่ได้มาสอนให้ เอฟ ซี กุ้ง สองพัน คนเนี่ยข้างชาตินะผมไม่ได้สอนให้ข้างชาตินะแต่จำไว้นะว่าในอนาคตข้างหน้าลูกหลานเราจะถามเราว่าวันที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแทรกซึมทางประชากร แล้ว เขาจะถามเราว่าวันนั้นน่ะพ่อหรือเราเป็นลุงหรือเราเป็นปู่เนี่ยไปทำอะไรทำไมถึงไม่ช่วยประเทศไทยเราตอนนี้เราพูดได้เต็มปากแล้วว่าเราทำถูกปะแต่มันจะเห็นผลหรือไม่เห็นผลไม่อีกเรื่องนะต่อไปก็ต้องเป็นพี่น้องประชาชนคนทั่วไปทุกคนเนี่ย
อืม อืม ใช่
คนทั่วไปทุกคนเลยประชาชนคือไม่ต้องมาลงพื้นพื้นออนกาวเหมือนกุ้งเหมือนผมไม่จำเป็น
อืม อืม
แต่สิ่งที่พวกคุณควรจะทำนะคือกดไลค์กดแชร์แชร์ข้อมูลข่าวสารทำไมต้องแชร์รู้ไหมให้ประชาชนทั้งประเทศอ่ะมันได้เห็นมันได้เห็นว่าเอ้ยมันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยจริงๆมันมีปัญหาแบบนี้จริงๆทำไมต้องแชร์รู้ไหมกุ้ง
ถูกต้อง อืม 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 อืม
เวลาเราไปพูดเนี่ยอย่างคนเมื่อกี้เนี่ยโคราชเขาไม่เคยเห็น
อืม
เขาไม่เคยเห็นเราก็ต้องทำให้เขาได้เห็นนี่ไง
ใช่
เราก็ต้องแชร์ข้อมูลออกไปให้เขาได้รู้ได้เขาเขาได้เห็นดังนั้นเราต้องช่วยกันครับแชร์ไปเลยมีเพื่อนกี่คนก็แชร์ออกไปถูกป่ะกุ้งเนี่ยคือสิ่งที่แม่งง่ายที่สุดของประชาชนที่อยู่ในโลกโซเชียลนะเรากดไลค์กดกำลังใจให้กับกุ้งเนี่ยความจริงเนี่ยสองพันคนเนี่ย
อืม ใช่ ครับ ครับ
ขอจอขอใจนี่ต้องเป็นแสน
ครับ
ต้องขึ้นหลักแสนแล้วนี่สองหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่ายังไม่ขึ้นหลักแสนเราต้องช่วยกันเคาะเคาะเพราะอะไรช่องเขาแข็งแรงช่องเขาแข็งแรงเขาสามารถเปิดเผยข้อมูลให้เราได้ฟังแบบตลอด
ครับ
และ
ครับ
ของขวัญเนี่ยถ้ามันไม่เกินใจก็ส่งกันไปเพื่อให้ engagement เปิดเปิดค่าการมองเห็น ส่วนการแชร์เนี่ยเพื่อให้ประชาชนหรือเพื่อนเราที่เป็นเพื่อนใน
ครับ
TikTok เนี่ยเขาได้มองเห็นว่าเออเฮ้ย คนนี้เขาขึ้นพูดนะเรื่องอะไรวะมันน่าสนใจยังไงวะเดี๋ยวเขาก็แชร์กันเอง นะเราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกันวันนี้เราต้องช่วยกัน
ครับ จากเพื่อนสู่เพื่อนอ่ะนะจากเพื่อนสู่เพื่อนเป็นแชร์ลูกโซ่ใช่ไหม
เออ เออประมาณนั้นนะเออวันนี้พี่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยเนี่ยหน้าสดเลยนะเห็นนะ
ผมก็โสด
ไม่เพราะพี่ไม่อยากไม่อยากหลอกกับกุ้งไงถ้าพี่หลอกกุ้งแล้ว
นี่
<laughs>
<laughs>
แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปและแท็กหน่อยแล้วกัน
ได้ครับจัดไปสิ แล้วแต่เลย <laughs> แล้วแต่เลย
โอ้ผมทำไม่ลงหรอก ผมทำไม่ลงหรอกขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งกุ้งทั้งผมนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทั้งหมดของไทยไม่ทนนะครับวันนี้กุ้งก็ได้เป็นตัวแทนไทยไม่ทนนะ โซนสมุทรปราการแล้วก็โซนทั่วทั้งประเทศด้วยนะว่าไปยื่น ยื่นเอกสารเป็นตัวแทนยื่นเอกสารออกช่องอมรินทร์ด้วยใช่ไหมกุ้งวันนี้เราออกช่องอมรินทร์ใช่ไหมและกุ้งก็เป็นตัวแทนกลุ่มเลยนะก็ไปไปยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับเรื่องที่พักอาศัยนะครับผมบอกได้เลยว่า
ใช่ครับ
ต่างด้าวที่ผิดกฎหมายที่เข้ามาเนี่ยอย่างแรกที่เขาต้องหาคืออะไรรู้ไหมกุ้ง
อืม
เขาเขาไม่ได้หางานนะ ที่ผิดกฎหมายที่เข้ามาเขาต้องหาที่พักอาศัย
อืมใช่
และถ้าเรารื้อที่พักอาศัยให้ให้แม่งเป็นแบบ ต้องลงต้องต้องจดแล้วก็ต้องแจ้งเข้าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยพี่ถามว่าต่างด้าวที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายจะอยู่ได้ไหมก็อยู่ไม่ได้เพราะเขาไม่มีบัตรถูกป่ะ
อืม
เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราทำแบบเชิงลึกและลุกลงไปอีก
ใช่
อืม ประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วยังอยู่อีกเหรอแม่ไอเมียบอกให้นอนอ่ะ
เออ
ยังอยู่เหรอ
<laughs> โถจะแจ้งเกิดซะหน่อยโดนคุมกำเนิดซะแล้ว <laughs> ว้าที่เบ่งเลยว่ะ
เมื่อกี้ขึ้นมาพูดนะเมื่อกี้ขึ้นมาพูดนะ เมียก็บอกอย่าไปเชื่อมันพี่มันมันเมาแล้วต้องเมียด่า
<laughs>
เออไม่เป็นไรพี่
เนี่ยแหละมันพิษของสุราเป็นอย่างนี้
เออแต่จริงๆนะคือสุราดื่มได้แต่อย่าให้มันกินเรานะดื่มได้แต่อย่าให้สุรากินเรา เราเรารู้ตัวเราเองว่าเรากินได้แค่ไหน limit เรามีแค่ไหนกินได้แต่อย่ากินแล้วกินเราเนี่ยมันไม่ได้นะอย่าทำ อย่าทำอย่าทำนะอ๋อยังอยู่พี่ก็ยังอยู่นะพี่ก็ยังฟังอยู่
อืม
พี่พี่สนใจขึ้นมาพูดอีกทีนึงว่าเดี๋ยวเมียด่าวะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ อืม
แม่งอ่านคอมเมนต์ก็ช้ำละ
อืม
เอาเป็นว่า พี่พี่เจ๋งเมื่อกี้เนี่ยฟังที่ผมพูดแล้วนะว่าวิธีแก้ไขจะทำยังไง เดี๋ยวพี่รอดูก่อนใจเย็นๆปัญหามันหมั่งหมมมากี่ปีพี่จะให้แก้ภายในเดือนสองเดือนสามเดือนมันเป็นไปไม่ได้
อือฮึ
มันต้องใจเย็นๆต้องค่อยๆแคะ
ใช่
ไม่ใช่เมียด้วยไม่ใช่เมียทำแทนไม่ได้นะเมื่อกี้แล้วกลัวเหมือนเมียเลยแล้วตกลงใครพี่แม่เหรอ
<laughs> ผมโคตรฮาเลยว่ะ โอ้โห
พี่ว่างๆพี่ลองมาเดินกับผมเนี่ยพี่จะได้รู้
เอออยากเออแล้วก็ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งไอ้ที่พวกผมไปทำกันนะฮะ ไม่ได้มีใครให้เงินเดือนนะ
ไม่มีมีก็เมื่อกี้พี่พูดแล้ว
คือไอ้เงินที่ไปทำเนี่ยไม่ว่าจะค่าเดินทาง
อืม
จะเอ่อต้องดูแลคนอีก ไหนจะค่ากระสุนอีกคือทุกอย่างซื้อเองเงินเรา เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ากระสอบค่ากระสอบ
เออ
ค่า
ผักกระสอบ
ค่ากระสอบพูดผิดค่ากระสอบ
อ่า
คือทุกอย่างเราต้องซื้อเองหมด
อืม
ไม่มีใครมาให้เราเราอะทำไม่ได้อะไรนะครับผมบอกแล้วว่าเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเมียก็ด่า
อืม ใช่ ใช่
เงินไปเที่ยวอาบอบนวดก็ไม่เหลือ
อืม
หมดไปกับพวกนี้เติมน้ำมันทีไปทีก็พันหนึ่งสอง
พี่ไม่เที่ยวอาบนวดเองเองอย่าเหมาร่วมงี้ดิเมียพี่ฟังอยู่เนี่ย
<laughs> ก็คือทุกอย่างต้องซื้อเองครับก็คือไปด้วยใจจริงๆเสี่ยงอันตราย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ด้วย
ใช่ใช่
ลองดูอย่างคลิปที่ที่ว่าไปไปไปบุกไอไอร้านน้ำต้มอ่ะเห็นปะที่เปิดแผงเข้าไปคุณคิดว่าข้างในจะเจออะไรมั่งอ่ะเอา
อืม อืม แล้วถ้ามันงัดสวนมา
มืดตื้อๆขนาดนั้นอ่ะ
ถ้ามันงัดสวนมาเออ
ใช่ ใช่ถ้าเขาสวนมาก็หงายท้องเหมือนกันอันตรายไหมล่ะ
ก็ถูก ก็ถูกไง ก็ถึงบอกไงว่า เราทำอ่ะมันมีแต่เสี่ยงอันตรายเราทะเลาะใครนายทุนเราทะเลาะกับนายทุนแล้วก็ไอ้พวกมาเฟียต่างด้าวเราทะเลาะกับข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชัน
อืม ถูก
และเรายังต้องทะเลาะกับไอ้ผู้มีอิทธิพลคนไทยอีก
อืม
คือสิ่งสี่หลักเหล่านี้มันคือสิ่งเส้นทางเงินที่แม่งเข้ามาแบบมหาศาลนะ
ใช่
แต่เรายอมทะเลาะกับคนพวกนี้เพื่อให้คนไทยแม่งมีผืนดินอยู่ร้องเพลงชาติไทยแบบเต็มปากเต็มคำ
ใช่แล้วเดินไม่ต้องหวาดระแวงอ่ะ
แล้ววันนี้พวก เออพวกคุณไม่ยังยังยังมองเราไม่ดีเราก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วนะเราก็ไม่เข้าใจอ่ะว่าพี่เจ๋งเขาคิดอะไร นะที่ที่ที่มาต่อว่าน้อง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 กุ้งก่อนตอนแรกเนี่ย
อืม อืม
ผมไม่รู้ว่าคิดอะไรนะแล้วก็มาใช้คำว่าพวกผมเหมารวมเนี่ยเอออันนี้พลาดเลยนะผมไม่เคยพูดเหมารวมแม้แต่คนเดียวเลย
พลาด
ผมไปไทยยูเนียนเวลาตอนที่พวกคุณเลิกงานนะผมพูดให้ฟังนะผมไปตอนห้าโมงเนี่ยผมไปรื้อร้านเสริมสวยผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณไม่รู้คุณต้องรู้
ใช่ อืม อืม
ผมไปรื้อเนี่ยคุณออกมาเป็นหมื่นคนน่ะ โหยเดินแบบไม่มองไม่เห็นถนนน่ะ ผมไปเนี่ยเวลาผมรื้อเนี่ยและผมรื้อร้านที่มันเปิดแข่งกับคนไทย ผมไม่ได้ไปรื้อร้านคนไทยแล้วคุณบอกว่าในนั้นมีแต่ อ่าอะไรพ่อค้าแม่ขายเนี่ยที่เป็นคนพม่าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่จริง คุณอยู่ตรงจุดนั้นได้อย่างไรทำไมคุณถึงไม่รู้ว่าร้านโทรศัพท์ร้านหนึ่งก็เป็นของคนไทยร้านตัดผมห้าร้านก็เป็นของคนไทยคนไทยเป็นคนทำถูก
อืม อืม
นี่ไม่ใช่คนสมุทรสาครไม่ใช่คนไทยยูเนียนยังรู้เลยนี่ไปทำงานมาสี่เดือนเนี่ยไปทำงานเนี่ยอยู่สมุทรสาครเนี่ยสามเดือนสี่เดือนเนี่ย
อืม
เรายังรู้เลยกุ้งนึกออกไหม
อืม
แต่เขาอยู่มาตั้งกี่ปีแล้วแต่ทำไมเขาไม่รู้นึกออกปะ
เข้าใจ ไม่รู้
เออก็
ไม่รู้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 
เฮ้ยคุณคุณว่าไอ้เหี้ยคำพูดนะไอ้สัส
ไม่รู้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 
นะ
แม่งพูดเหมือนพูดเหมือนลุงเลย
ก็ไม่เป็นไรหรอกให้พี่เจ๋งเขาเขาคิดไปเขามีสิทธิ์คิด เขามีสิทธิ์ที่จะคิดไปตามความคิดของเขาเพราะเราเราบอกประชาธิปไตยอันนี้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดังนั้นเขาอยากคิดอะไรก็เรื่องของเขาถูกไหม
ใช่ครับ ครับ
เราเคารพในสิทธิ์ของเขาแต่วันหนึ่งที่เขาเจออย่างที่กุ้งบอกคุณมาขอผมช่วยผมช่วยไหมช่วยเพราะคุณคือคนไทย
ด้วย
คุณคือคนไทย
ใช่ครับ
แต่วันหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณจะโดนน่ะ คุณอาจจะสาหัสกว่าสิ่งที่น้องๆพวกนั้นโดนก็เป็นได้
ใช่ครับ
เออผมบอกไว้เลยผมก็ผมบอกไว้เลยผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่รักประเทศชาติรักประเทศชาติทุกคน แต่อยู่ที่ว่าการแสดงออกของพวกเราเนี่ยมันเป็นคุณและมันเป็นผลดีต่อประเทศอย่างไร
ใช่
นะก็ฝาก
ใช่
ฝากบอกไว้นะกุ้งแล้วยังไงเดี๋ยวพี่ไปขึ้นห้องพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะไปแจกหมวก
อืม
พี่จะไปทำก่อนแจกหมวกนะหมวกพี่ให้ไปก็ไม่ใส่ไงพอดีมันหมวกไม่สวยไงน้องมันก็เลยไม่ใส่
รู้เรื่องครับ รู้เรื่องครับ เอ้ยผมว่ามาเก็บมันต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกไงที่ระทึกไง
ใส่แล้วโดน
เก็บไว้เป็นที่ระทึก
โอเคครับมีคนข้างใครคุณด้วยเนี่ยข้างใคร
เก็บเก็บมาเผื่อที่
พี่คืนนี้อย่าลืมนะไอ อาหารเสริมอะลองกินดู
อื้อหือ
แล้วก็ถามเมียว่าใช้ได้ไหม
อืมมาถามดิ
พี่กินแล้วก็พี่กินแล้วก็
หาแต่เรื่อง เนี่ยวันวันงาน
พี่กินเสร็จแล้วพี่ก็ทำคลิปด้วยพี่ทำคลิปแล้วถามเมียว่าที่รักใช้ได้ไหมจ๊ะแค่นี้ผมเรารู้กัน
อืม
อ่าถ้าเมียพี่บอกว่า very good แสดงว่าใช้ได้
เออเอาเดี๋ยวพี่ไปลงไลฟ์พี่ไปแจกหมวกกัน
ครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ